อุ๊ย เข้าปั๊บ กดปุ๊บ <laughs> มาเด้อ ไผสิมาเอาลาว ลาวพัฒนา บะ 10 คนละ กล้องยังบ่ทันได้ตรงเลย สวัสดีจ้า สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่าน มาแล้ว Joom คนมั่กหวย มาแล้วอย่าเพิ่งออก บ่เอาลาวติ ลาวกับรัฐบาล บอกแล้วลงคลิปบ่ได้ไลฟ์สดอย่างเดียว เป็นแนวนั้น สวัสดีทั้ง8ท่าน มื้อนี้มีลาว มื้ออื่นมีไทย มาเด้อ มาเด้อ ใครอยากได้ลาว แอดบ่ค่อยได้มา ไม่ค่อยว่าง <laughs> ตัวป่วน ตัวป่วนบอกแล้ว ตลอดเลยเวลาไลฟ์สดน่ะ ชอบเป็นอย่างเงี้ย มาเด้อ ไผสิเอาลาวพัฒนา มันบ่ค่อยแจ่มเนาะ มันมืด เห็นบ่น้อ ลาวพัฒนา ปังลาวแล้วมื้ออื่นเราก็สิปังไทย รอสักครู่ แล้วเขียนให้นะ ทักทายแอดได้เด้อผู้ใดเข้ามาแล้ว มันไม่ค่อยแจ่ม เดี๋ยวแอดลงลาวให้ ติดเบิ้ลไว้คือเก่านะมื้อนี้ได้เบิ้ลอีกคือเก่า สิกล้ามาบ่สามงวดติด 839 78 79งวดที่แล้วมาฟันเนาะ เพราะว่ามันมาเบิ้ล ฟัน9เนาะ
ไม่ปิดเสียงไม่ต้องเปิดลำโพง
เสียงได้ยินเสียงดังบ่ เสียงพัดลมวืดวืด บ่ได้ยินบอกเด้อ แอดไลฟ์อยู่ข้างล่าง มันไม่ค่อยชัด มันมืดๆยังไงไม่รู้ 3 กับ 7 ฟัน 3อันนี้คือลาวพัฒนา เห็นบ่ เจาะ4หาง แน่ ขอบคุณที่กดไลค์ ผู้ใดกดไลค์ให้ขอให้เฮงๆปังๆเด้อ มื้อนี้ขอให้แตก เห็นบ่ หรือว่ามันไกลโพด นี่ ชัดแจ๋วเลย 036789 เจาะ 38 39 78 79 อัดเจาะเลยเนาะค่ะ มี3ตัวให้พร้อม ลงแบบเดียวกันก็อยู่ในกลุ่มเลยนะ แอดไม่จกตา แคปก็ได้ จดเอาก็ได้ แอดบ่อยากลงคลิปแนวนั้นเนาะ มันตัดต่อ มันลงช้า มันลงยาก กว่าจะลงได้ มันโหลดโดนโพด อันนี้ในกลุ่มจะประมาณนี้ ตัวเดียวกันเด๊ะๆติดเบิ้ลหาม แอดได้เบิ้ลอีกนะ ประมาณนี้เนาะค่ะ ทันไหม ต่อไป รัฐบาลไทย แอดขอไลฟ์สดลงเด้อบาดนี้
มือสั่น
มัน เขาเรียกอะไร มันลงคลิปยาก มันโหลดช้า บ่ว่างนำแหละ แต่ว่ารัฐบาลแอดน่ะ มันชนกับเลขดังเขานะ มันจะมาบ่ รัฐบาลแอดจดเอาเด้อ เด่น5กับ8เนาะค่ะ 5กับ8ตัวเจาะแอดมี51 58 81 82แล้วก็88เนาะ แต่ว่าย้านมันบ่มา8เพราะว่ามันดังแรงเลย เอา7ใส่75 72 71จั่งซี้ก็ได้เด้อ ย้านบ่มาอยู่ ชนดังหลาย เห็นไหมรัฐบาลไทย รัฐบาลไทย แคป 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 แคปเลย แคปทันไหม แคปไว้ เดี๋ยวจะเอาตัวเด่นให้ อันนี้ ประมาณนี้ ตัววิน ก็จะประมาณนี้ อันนี้รัฐบาลไทยเนาะค่ะ มันเคยดัง85นะ แต่ว่า85บ่มา มันมา75กะกันไว้ละกัน ก็จะประมาณนี้ แคปทันบ่ กี่นาทีละ ทันบ่น้อผู้ใดเข้ามาใหม่แคปเด้อ อันนี้ลาวพัฒนา ลาวพัฒนาติดเบิ้ลหามติดเบิ้ลไว้ เบิ้ลลาวมันก็จิมี 11 33 55 77เนาะค่ะ ถ้าเบิ้ลมานะ เบิ้ลลาวนะ ถ้ามา ลาวเบิ้ล รัฐบาลอาจจะเบิ้ลตามเนาะ จะประมาณนี้ ทันไหม เผื่อคนที่เข้ามาช้าไม่ทัน กดไลค์กดแชร์ให้แอดนำแหน่เด้อ เดี๋ยวจิว่าแอดบ่ลงคลิปให้เนาะ ตอนนี้กำลังติดหลายอย่างในช่อง บ่สามารถ สิลงได้บ่อยๆเนาะ อยู่ในช่วงตรวจสอบเนาะค่ะ อยู่ในช่วงตรวจสอบ ถ้าผ่านแล้วค่อยลุยกันต่อ 11 นาที 11 นาที ประมาณนี้เนาะค่ะ มืดแล้ว อ้าว มืดตึ๊ดตื๋อเลย ผู้ใดเข้ามาช้าบ่ทันบอกเด้อ แอดไปแล้วนะ ลาวพัฒนากับรัฐบาลแอดลงให้แล้วนะ บ่ได้ลงแต่ออมสินให้ ออมสินยังบ่ทันได้เฮ็ด <laughs> ออมสินยังบ่ทันได้เฮ็ดนะ อุ๊ย ผู้ใดน้อนี่น้อ <laughs> ธุรกิจรัดตัวแอดบ่ค่อยว่างเลยเด้อช่วง สวัสดีจ้า เข้ามาให้กำลังใจแอดบ่ มีเวลาลงคลิปให้ เลยมาไลฟ์สดบอกเลยนะ ช่วงนี้มันอยู่ในช่วงตรวจสอบบัญชีอยู่เนาะค่ะ ก็เลยบ่ทันได้ลงหลายปานใด ถ้าผ่านก็คือค่อยลุยกัน ตอนนี้กำลังลุ้นนอย VIP อยู่ นอย VIP ว่างหันตองหกพะนะพะนะ จ้า ยินดีจ้า อย่าว่าแอดเด้อ แอดบ่ค่อยได้ลงคลิปให้ เมื่อยเนาะ เมื่อยอีหลีนะ สายนี่เมื่อยอีหลี ไปหลายทาง ต่อไปลาวพัฒนาได้บาด แฮ่งสิเมื่อยคัก อันนี้นอยยังบ่เท่าใดนะ บาดนี้ลาวแฮ่งสิรุมแอดเลยทีนี้ 13 นาทีแล้ว แอดจะลงไลฟ์แล้วเด้อ ใครแคปทัน ใครแคปไม่ทันบอกนะ แอดจะลงไลฟ์แล้วนะ จ้า ขอบคุณจ้า กดไลค์กดแชร์ให้นำก็ดีคือกัน มาเป็นกำลังใจให้แอด <laughs> นอนดึกแล้วก็เมื่อยคือกันล่ะ มันมีทั้งหลังบ้านทั้งในกลุ่มเนาะ หลายคัก จักสิรับหม้องใดดี โอเคเนาะ แอดจะลงไลฟ์แล้วนะ ไปลุยลาวกันต่อเนาะค่ะ เดี๋ยวนอย VIP มันจะออกแล้ว ในห้องนี้เว้าได้ เพราะว่ามันเกี่ยวกับแนวทางอยู่แล้ว มาเสนอหน้าให้เขาเบิ่งซื่อๆดอก เขาจะปิดช่อง ก็เลยเข้ามาเสนอหน้า อยู่ในช่วงตรวจสอบ แอดไปละเด้อ เจอกันใหม่งวดหน้าลาวพัฒนาเด้อ คันว่างแอดสิมาไลฟ์บอกอีกเด้อ อันนี้มาไลฟ์บอกทั้งลาวพัฒนาแล้วก็รัฐบาลเนาะค่ะ เพื่อผู้ใดเขาบ่ทันได้เห็นแนวทางเนาะ แบ่งปันไปก่อน มื้อนี้แอดไปละเด้อ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ สวัสดีจ้า